อันดับแรกอะค่ะ
ครับเอ่อปัจจุบันนะครับคนไทยจะเป็นโรคตาเกือบเกือบกันเยอะนะฮะจริงโรคตาพบบ่อยเนี่ยอันดับหนึ่งของของโลกเลยนะฮะไม่เฉพาะคนไทยเนี่ยอันดับหนึ่งคือโรคต้อกระจก ซึ่งซึ่งสังคมไทยเนี่ยตอนนี้ก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โรคต้อกระจกเป็นโรคเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นกันเกือบทุกคนแหละพออายุเข้าหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยจะเป็นกันทุกคน อันดับสองที่พบรองลงมานะฮะทั้งในไทยและต่างต่างในโลกเนี่ยก็คือโรคต้อหินนะครับโรคต้อหินเนี่ยส่วนใหญ่พบตอนอายุเกิน สี่สิบ ขึ้นไปพบประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับแต่ซึ่งเป็นโรคทางตาที่อันตรายทำให้ตาบอดถาวรได้นะครับ อันที่สามอันที่สามที่พบบ่อยคง ก็เป็นโรคทางจอประสาทตานะครับ อันนี้จะลดลงมาหน่อยแต่ก็พบได้เยอะขึ้นนะครับจอประสาทตาก็แบ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวกับ เบาหวานนะครับเบาหวานเบาหวานจอประสาทตาก็จะมีความผิดปกติเส้นเลือดได้อันที่สองจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุ ก็เช่นเดียวกันฮะพอคนเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมีความเสื่อมถอยลงมา จอประสาทตาก็เหมือนกับสมองคนเราก็มีการเสื่อมก็จะเป็นโรคทางจอประสาทตาได้ แล้วก็โรคสุดท้ายที่เกี่ยวกับ การทำงานสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือตาแห้ง ซึ่งเป็นโรคจากสิ่งแวดล้อมจากการทำงานของเรานะครับ
ก็ปัจจุบันนะครับตาแห้งเนี่ยเรามีหลายงานวิจัยนะครับพบว่าเนี่ยบางงานวิจัยนะครับพบว่าคนที่เข้ามาตรวจในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรคตาแห้งถึงหนึ่งในสามนะครับคือสามคนเนี่ยเจอหนึ่งคนนะครับตกประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากผลการวิจัยที่ของประเทศไทยครับครับในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าสาเหตุของการเกิดตาแห้งนะครับผม เนื่องจากว่าหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าสภาวะแวดล้อมนะครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับโดนการโดน สภาวะแวดล้อมนะครับพวกเกี่ยวกับรังสีนะครับ ยู วี มากขึ้นนะครับผม นอกนอกจากนี้นะครับผม เรื่องของต่อมไขมันที่ตาอุดตันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับของการทำให้เกิดตาแห้งได้ครับแนวทางการรักษาตาแห้งนะครับก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งก็คือ lifestyle modification นะครับคือการปรับการใช้สายตานะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยหมออาจจะแนะนำนะครับคนไข้นะครับให้ใช้สายตาในสูตร ยี่สิบ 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 นะครับคือเวลาเราใช้สายตานะครับนานๆสักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับขอให้มองไปไกลๆสักประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับเป็นเวลาสัก ยี่สิบ วินาทีนะครับถ้ามองไกลๆไม่ได้ก็อาจจะหลับตาหรือว่าพักผ่อนนะครับมันก็จะช่วยทำให้หนึ่งเนี่ยตาดีขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยนะครับในการรักษาเนี่ยเราก็ต้องหาสาเหตุนะครับสาเหตุของการเกิดตาแห้งนะครับมีอยู่สองประการหลักๆนะครับหนึ่งคือน้ำตาเนี่ยสามารถสร้างได้น้อยลงนะครับอาจจะเกิดจากการกินยาบางชนิดเช่นพวกยาแก้แพ้นะครับผมหรือว่าโรคโรคบางชนิดทำให้การสร้างของน้ำตาเนี่ยน้อยลงนะครับสองก็คือน้ำตาที่สร้างมาเนี่ยไม่มีคุณภาพนะครับน้ำตาที่สร้างมาเนี่ยไม่มีคุณภาพเช่นเป็นโรคของต่อมไขมันที่ตาอักเสบนะครับมีโรคที่ทำให้เกิดการอักเสบของเรนตานะครับเราก็ต้องค้นหานะครับสาเหตุของของตาแห้งเนี่ยว่าเป็นจากอะไรนะครับสามเนี่ยนะครับเราก็เริ่มตั้งแต่การรักษาด้วยยานะครับผมยาก็คือการใช้น้ำตาเทียมนะครับ น้ำตาเทียมในท้องตลาดเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับมีทั้งมีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีสารกันบูดนะครับ มีมีหลายชนิดนะครับมีส่วนผสมที่มีความแตกต่างกันนะครับก็ควรจะปรึกษาแพทย์นะครับจักษุแพทย์เนี่ยว่า ท่านเนี่ยเหมาะสมกับการใช้ น้ำตาเทียมประเภทไหนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับพบว่าไม่ว่าจะการรักษา ด้วยสามประการเนี่ยนะครับเราก็มีการรักษาเสริมนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ แล้วก็ได้รับการพิสูจน์นะครับว่าสามารถที่จะรักษาโรคตาแห้งแล้วก็ลดอาการอักเสบได้นะครับคือการใช้ ไอ พี แอล บวก แอล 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 ที นะครับการรักษาตาแห้งด้วยลำแสงเลเซอร์นะครับซึ่งเป็นการรักษาที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับทำให้คนไข้เนี่ยกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม
เป็นโรคตาแห้งนี่จะเป็นใครมากกว่ากันคะเมื่อกี้เห็นอาจารย์หมอพูดว่าเป็นผู้หญิงเยอะกว่า
ครับก็คือตาม incidence การเกิดนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็พบว่าอาจจะสัมพันธ์กับอายุที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็เพศนะครับแล้วก็โรคประจำตัวนะครับหลายๆอย่างนะครับผมครับ
ในกลุ่มเด็กเนี่ยค่ะเป็นเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
เราพบว่าในเด็กและวัยรุ่นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยพบคนไข้กลุ่มนี้นะครับหลังๆมาเนี่ยเราก็พบในคนไข้กลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะครับที่มีการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ iPad iPhone มากขึ้นนะครับการใช้สายตาเป็นระยะเวลานานนะครับการอ่านหนังสือนะครับในสภาพแวดล้อมที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ความกดดันทั้งหลายเนี่ยครับมันก็ทำให้สภาวะตาเนี่ยนะครับจากเดิมที่สามารถผลิตน้ำตาออกมาได้อย่างมีคุณภาพนะครับทำให้ในปัจจุบันเนี่ยมีการเกิดตาแห้งมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับเทรนในการรักษาตาแห้งนะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยข้อมูลนะครับมีมีมากขึ้นนะครับตาแห้งเนี่ยสัมพันธ์กับโรคหลายอย่างนะครับอย่างเช่นไทรอยด์นะครับคนไข้ไทรอยด์ก็ทำให้เป็นตาแห้งได้มากขึ้นนะครับผมคนไข้ที่มีอาการซึมเศร้า นะครับก็สัมพันธ์กับโรคตาแห้งนะครับคนไข้ที่เป็นไมเกรนก็สัมพันธ์กับรักษากับโรคตาแห้งนะครับมลภาวะที่มากขึ้นในปัจจุบันนะครับชีวิตอิเล็กทรอนิกส์ที่เร่งรีบนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญนะครับตาแห้งเนี่ยไม่ใช่ทำให้เกิดความรำคาญอย่างเดียวในคนที่เป็นตาแห้งมากๆกระจกตาเนี่ยอักเสบนะครับเป็นแผล ถลอกที่กระจกตานะครับแผลและเกิดการติดเชื้อนะครับทำให้คนไข้ตาบอดได้ในคนไข้ที่เป็นมากๆดังนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ความรำคาญอย่างเดียวนะครับแต่มันเกี่ยวข้องกับโรคหลายโรคนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนะครับเกี่ยวข้องกับการมองเห็นของผู้ป่วยดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันข้อมูลที่มีมากขึ้นนะครับ เรามีดวงตาอยู่คู่เดียวที่สำคัญนะครับก็คิดว่าโรคนี้เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
จริงจริงโรคเกี่ยวกับตานะครับจะมีสองส่วนนะฮะส่วนที่ที่เป็นสายตาสั้นก็จะเยอะขึ้นเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเริ่มใช้ iPad iPhone ใช่ไหมครับสายตาสั้นจะเยอะขึ้น อันที่สองกลุ่มที่สูงอายุที่บอกนะฮะโรคทางสูงอายุเนี่ยพวก ต้อกระจกต้อหินนะครับจะเป็นมากขึ้นในในอนาคตของประเทศไทยซึ่งซึ่งก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับจริงๆก็อยากจะบอกว่า ตามตาม ตาม ดับเบิลยู เอช โอ แล้วกันนะฮะว่าเด็กแรกเกิดจนถึงสามขวบเนี่ยอย่างน้อยควรจะมีการตรวจตาสักหนึ่งครั้งในชีวิตนะครับป้องกันเรื่องโรคสายตาสั้นตาเหล่ตาเข อันที่สองคนที่อายุเกินสี่สิบปีขึ้นไปนะครับควรจะมาหาจักษุแพทย์ เอ่อเพื่อเช็คเรื่องต้อหินนะครับ แล้วก็พออายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยก็ควรจะตรวจไปเรื่อยๆก็จะมีเรื่องต้อกระจกหรืออาจจะมีโรคจอประสาทตาเสื่อมตามมาก็ได้นะครับ สิ่งที่ที่เรียนให้ทราบว่าดวงตาเนี่ยคนเราเกิดมาก็เป็นมีแค่สองข้างนะมีคู่หนึ่งนี่แหละถ้าเราดูแลมันดีมันก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย ชีวิตเราก็จะไม่มีความสุขนะครับลองลองเดินหลับตาสักหนึ่งนาทีเนี่ยเราคงไม่มีความสุขแน่ๆนะครับถ้าเรามองไม่เห็น งั้นดวงตาที่ดีเป็นสิ่งทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น ก็อยากให้รักษาดวงตาให้อยู่กับเราไปจนตราบนานเท่านานนะครับ
ขอขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ คือโรคตาแห้งเนี่ยนอกจากจะสัมพันธ์กับโรคหลายโรคที่ที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับคนหลายคนเนี่ยพอมีการอาการตาแห้งเนี่ยเกิดจากเรื่องของบริเวณตานะครับบริเวณรอบๆดวงตาเนี่ยมันมีการอักเสบนะครับการอักเสบของบริเวณรอบดวงตานะครับจะทำให้บริเวณเปลือกตานะครับมีความผิดปกติบางคนมีเรื่องของเปลือกตาม้วนเข้าในขนตาทิ่มตานะครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ถึงขนาดนั้นเราไม่รีบมาตรวจก่อนนะครับคนไข้เนี่ยก็จะต้องไปผ่าตัดนะครับซึ่งการผ่าตัดทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมีข้อแทรกซ้อนนะครับผมอ่าอย่างที่ ทราบกันนะครับว่าว่าตอนนี้เนี่ยการตรวจเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วการตรวจเนี่ยไม่ไม่เจ็บนะครับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันนะครับโรคตาที่มันมีมากมายหลายชนิดได้นะครับดวงตาเรามีแค่คู่เดียวนะครับถ้าเกิดว่ามันเสียไปแล้วเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่เนี่ยหรือเราจะมีเวลาเท่าไหร่ในอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถเรียกกลับมาได้นะครับเสียสละเวลานิดนึงนะครับมาตรวจผิวดวงตามาตรวจโรคในดวงตาโรคของกระจกตาโรคของจอประสาทตานะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตอยู่แล้วมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนมีสิทธินั้นได้ครับผมขอบพระคุณนะครับ